สวัสดีแฟนๆชาวสุดสัปดาห์นะคะ มินนี่ (G)I-DLE ค่ะ จากเดิมตอนเด็กๆที่หนูชอบศิลปินเกาหลีวงหนึ่งชื่อ Super Junior ค่ะ ก็คือเริ่มสนใจ K-pop ตั้งแต่ตอนนั้น จนวันหนึ่งตอนหนูอยู่ม.5 พอดีว่ามีออดิชั่นของทาง Cube พอดีค่ะ คือมีออดิชั่นที่หนูเรียนร้องเพลงในพิเศษอยู่อะค่ะ ก็เลยลองไปออดิชั่นดู แล้วก็โชคดีเขาติดต่อกลับมา ตอนแรกคุณพ่อก็ถามว่าเออเนี่ยจะจบม.6 อยู่แล้วอีกปีเดียวเอง ให้จบมัธยมก่อนแล้วค่อยไปได้ไหม แล้วก็เลยถาม แต่เขาบอกว่า ไม่ ถ้าเกิดมาต้องมาเลย เขาก็พูดให้เหตุผลว่ามีคนอีกหลาย ๆ คน มีใครตั้งมากมายที่อยากได้โอกาสแบบคุณ ถ้าคุณไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร หนูว่าใจนึงอะอยากอยู่ที่ไทยมากกว่า อยากเข้ามหาวิทยาลัยไทย รู้สึกว่าอยู่ที่ไทยได้เจอคุณพ่อคุณแม่ด้วย เรื่องหนึ่งก็คือเหมือนติดยังติดที่บ้านติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณแม่ก็บอกว่า เราได้โอกาสนี้มาแล้ว คือเรื่องเรียนสำคัญ แต่ว่าโอกาสถ้ามันมาแล้วอะมันอาจจะไม่มาอีกแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นควรจะคว้าโอกาสนี้เอาไว้ ครั้งนั้นไปกับคุณพ่อ ตอนที่ไปถึงอะค่ะ เหมือนจะเป็นธรรมเนียมของทางค่ายว่าแบบ เอ้ย ถ้ามี trainee คนใหม่เข้ามาก็จะเป็นเหมือนแบบว่า welcome ก็จะให้หนูไปยืนแล้วก็แบบเหมือนไปทำความรู้จักก่อนที่คุณพ่อจะกลับ ท่านประธานก็บอกว่าอะ ไหนมีอะไรจะคุยกับคุณพ่อไหม ให้บอกคุยกับคุณพ่อก่อนกลับ หนูมองหน้าพ่อแล้วหนูแบบ น้ำตาไหล หนูไม่พูดอะไรเลย หนูแบบน้ำตาไหลแบบ เฮ้ยจะไม่ได้เจอพ่อแล้วอะไรเงี้ย สายตาคุณพ่อคือแบบ ไม่ไปได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้ว่าคุณพ่อเป็นห่วง แต่ว่าก็ รู้สึกว่าคุณพ่อแบบใจแข็งมากๆนะที่ยอมให้หนู หนูว่าหนูก็ค่อนข้างมีความพร้อมระดับหนึ่ง เพราะว่าหนูก็เคยอยู่ประจำ เคยใช้ชีวิตเองมาก่อน แต่ว่าพอไปถึงโน่นจริงๆ คือ กลายเป็นว่าเรารู้สึกแบบเราค่อนข้างเหงา มากๆ เพราะว่าเราก็คุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่อง ตอนนั้นค่อนข้าง homesick ร้องไห้บ่อย ส่วนใหญ่หนูจะชอบอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ คือ ถ้าเหนื่อยก็จะร้องไห้ก็ร้องอะไรให้เสร็จคนเดียวก่อนเราค่อยคุยกับเพื่อน เรามาถึงจุดนี้แล้ว เราจะถอยไม่ได้แล้ว เราจะต้องเต็มที่กับทุกวัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันสุดท้าย พรุ่งนี้เราอาจจะต้องกลับก็ได้ เราทำทุกวันให้ดีที่สุดนะ วันนี้ทำเต็มที่แล้วหรือยัง เราจะได้ไม่เสียใจหรือว่าไม่ regret กับ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราทำเต็มที่แล้วนะ อันดับแรกเลยคือหนูได้ทำตามสิ่งที่เราฝันไว้ตั้งแต่เด็กๆเราอยากร้องเพลง เราอยากมอบความสุขให้กับแฟนเพลงเหมือนที่เราเคยได้รับตอนเด็กๆที่เราเคยมีศิลปินที่เราชอบ เราอยากเป็นคนมอบความสุขให้กับคนอื่นบ้าง ใช่ซึ่งหนูมีความสุขทุกครั้งที่เราขึ้นไปบนเวทีแล้วเราเห็นแฟนๆแบบเขามีความสุขที่เขาฟังเพลงของเราอะไรเงี้ยค่ะ หลายๆอย่างมันก็จะอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราเคยคิดไว้ ทุกอย่างมันไม่ได้สวยงาม หรือไม่ได้ได้มาง่ายๆ กว่าที่ ทุกอย่างจะออกมา perfect กว่าที่เขาจะออกมาสวยออกมาหล่อขนาดนั้นน่ะคือเขาต้องอดทนต้องผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ ว่าผลงานแต่ละชิ้นกว่าจะออกมาได้คือต้องทุ่มเทต้องทำงานหนักต้อง detail มากขนาดไหน อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆ คือหนูไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าอะไรให้มัน อธิบายความรู้สึกของหนูนะ หนูดีใจมากๆ ตั้งแต่วันแรกที่หนูเดบิวต์แล้วแบบมีแฟนๆมาให้กำลังใจแบบมาคอยตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามาหาเรามาคุยกับเรา เป็นกำลังใจให้นะ you เก่งมากเลย you เป็นแรงบันดาลใจของเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนูฟังแล้วแบบเฮ้ยเรา มีความหมายมีคุณค่ากับเขามากๆ ซึ่งหนูก็ดีใจบางทีก็เหนื่อยมา แต่พอเราได้ยินเขาพูดมีกำลังใจแบบเฮ้ยอยากทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ